คะ
ค่ะ ชื่ออภิรดีวันชัยค่ะ ชื่อเล่นชื่อตุ๋ม
ค่ะเดี๋ยวอยากจะให้ช่วยเล่าเกี่ยวกับแนวคิดในการมาเปิดร้านแล้วก็ที่มาที่ไปตรงเนี้ยค่ะว่ามีแนวคิดยังไงบ้าง
แนวคิดแรกตอนแรกเลยก็คือดั้งเดิมเนี่ยตัวเองนั้นชอบหมา รักหมาแล้วก็เลี้ยงหมา
อืม
แล้วก็ไปเห็นเสื้อยี่ห้อเนี้ยในของหนังเรื่องอะไรสักอย่างช่องเจ็ดนี่แหละ เคลลี่เล่น แล้วคราวนี้ก็เห็นแบบเป็นรูปสัญลักษณ์หมาตรงเสื้อก็แบบอุ้ยชอบว่ะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเพราะว่าเราเลี้ยงหมาอยู่แล้วไงมันอาจจะเป็นแบบความชอบใต้จิตสำนึกอะลึกๆอะ
อืม
เออเราก็ไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็หาไม่เจอแล้วมีวันหนึ่งบังเอิญไปจตุจักรแล้วไปเดินเดินเดินแล้วเจอเสื้อเออที่มีรูปหมาเออใช่เลยที่แบบอยากได้อะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาแล้วพอซื้อมาข้างๆถุงเขามันจะมีเบอร์โทรเบอร์โทรออฟฟิศที่กรุงเทพก็เลยโทรไปบอกว่าเอออยากเป็นตัวแทนจำหน่ายของหาดใหญ่อะไรเงี้ยเขาก็เลยโอเคืตกลงให้มา
อืม อ ม บ้างคะ
ในตัวของนักเขียนคือแฟนอะอ่านหนังสือของคุณชาติใช่
เป็นแฟนหนังสืออ๋อค่ะ
ก็ทีแรกเลยเราไม่รู้หรอกว่าเสื้อพันธุ์หมาบ้าเนี่ยเป็นของใครอะไรเงี้ยแต่พออ่าเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตเขาก็มีเขียนไว้ว่าเอ้ยจุดกำเนิดก็คือชาติกอบจิติอะไรเงี้ยก็เลยมาเล่าให้แฟนฟังแฟนเลยบอกว่าไอ้คนเนี้ยเขาเขียนหนังสือด้วยเนี่ยเธอดูหนังสือสิอะไรเงี้ยฉันอ่านของเขาอยู่อะไรเงี้ยเออประมาณนั้นแฟนก็เลยเห็นด้วยบอกเออเออทำทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 แล้วเราได้ติดต่อไปแล้วเอ่อมีกระบวนการยังไงบ้างคะตอนนั้น
ก็ติดต่อไปทีแรกเลยนั้น
ค่ะ
พอโทรไปแกก็บอกว่าเออในหาดใหญ่ยังไม่มีตัวแทนจำหน่ายนะอะไรเงี้ย
อืม
แกก็โอเคลองเขาก็คุยข้อตกลงให้ฟังก่อนว่าเป็นแบบนี้แบบนี้นะขั้นตอนวิธีการสั่งซื้อการสั่งสินค้าในสัญญาระบุว่าอะไรอะไรอะไรคุณรับได้ไหมอะไรเงี้ยพอทางเราศึกษาดูสัญญาเราก็โอเครับได้ก็คือตกลงว่าทำแล้วแกก็ออกแบบร้านให้ว่าควรตกแต่งยังไงเออแล้วก็ต้องมีเอกลักษณ์ยังไงอะไรเงี้ยเนี่ยไอ้พวกชั้นอะไรเนี่ยก็คือแกบอกหมดเลยว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้
อืม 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 อ
ปืระมาณนั้นแกก็ส่งแบบส่งอะไรมาให้
ม อ๋อก็คือแนวคิดในการแต่งร้านรูปแบบร้านก็คือแกเป็นคนคิดให้อ๋ออืม
ใช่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  เอออันนั้นคือจุดหลักเลยคือว่าให้คนเห็นง่ายนะ
อืมค่ะแล้วก็ต่อไปจะขยายสาขาเพิ่มอีกไหมคะ
ต้องดูอีกสักปีถึงสองปีค่ะเพราะว่าในเอ่อสัญญาเขาก็มีระบุไว้ว่าให้เราขยายสาขาภายในสองปีเออใช่
อืม อ๋อมีกำหนดเวลาไว้ด้วย
ใช่
อืม
ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปเปิดที่ไหนภายในจังหวัดสงขลานี้
อืมของเสื้อผ้ามีแบบไหนยังไงบ้างคะ
ก็จะมีส่วนใหญ่จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อใส่ง่ายๆ ทีเชิ้ตธรรมดาสบายๆ แล้วก็จะมีเสื้อโปโล
ค่ะ
เสื้อคอโปโลของผู้ชายแล้วกางเกงขาสั้นขายาว แล้วก็มีกระเป๋า
อืมโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะมาลงเพิ่มอะคะตอนนี้
ก็ตอนนี้ที่เขามีวางแผนกันไว้ก็คือกางเกงยีน แล้วก็พวกเข็มขัด
อืม
คือตอนนี้อยู่ในกระบวนการของของการตัดสินใจแล้วก็การออกแบบดีไซน์ของเอ่อทางบริษัท
อืม
แต่ว่าที่มีออกมาเรื่อยก็คือพวกเสื้อทีเชิ้ตอย่างเงี้ยที่เป็นคอลเลกชันใหม่ๆออกมาเรื่อยๆ ทุกๆเดือน
อืม
ตั้งใจจะให้เป็น นักศึกษา แต่ว่าพอดูจากวันที่ผ่านๆมาแล้ว
อืม
กลับเป็นกลุ่มลูกค้าที่ สามสิบถึงสี่สิบ
อืม
อัพอ่ะ เอ่อก็คือเขาอาจจะเป็นแฟนของคุณชาติดั้งเดิมอยู่แล้วหรือเปล่า
อ๋อ
อันนี้เราก็ไม่รู้
อื
เพราะว่าเออคือที่เขาเข้ามาคือส่วนใหญ่จะแบบ
ม
อายุประมาณนั้นทั้งนั้นอ่ะกลางๆใช่
อืมก็คือเป็นผู้ใหญ่หน่อยเนาะอ๋อ
ส่วนส่วนน้อยเลยอ่ะ
อืม
ประมาณนั้น อาจจะเป็นเพราะหนังสือแกด้วยแหละ
อืมงั้นก็พูดได้เลยว่าลูกค้าส่วนหนึ่งส่วนใหญ่เลยก็มาจากแฟนหนังสือ
ใช่ ใช่ใช่
อืม
คือเหมือนกับเขาติดตามมาอยู่แล้วไงว่า เอ่อคุณชาตินี้เขาทำอะไรมั่งอะไรเงี้ย นอกจากเขียนหนังสือแล้วเขาก็ทำเสื้อผ้าทำอะไรคนที่เป็นแฟนคลับจริงเขาก็คือ มาตามอ่ะ
อืมนี่เปิดให้บริการมาตั้งแต่วันไหนอะคะ
อืม วันที่สี่ค่ะ สี่
อืม
เปิดตั้งแต่วันที่สี่ใช่
มาสิบกว่าวันเอง อืมแล้วก็วันนี้จะเป็น
เปิดเปิดปิดปิดอยู่ <laughs> บางทีก็ แบบ เอ้ยแวบไปนู่นแวบไปนี่มั่งเพราะว่าทำธุรกิจหลายอย่าง ไม่ได้แบบว่าทำแค่นี่อย่างเดียว
อ๋อ การตอบรับแล้วก็กระแสความนิยมของธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าตรงนี้ในหาดใหญ่ยังไงบ้างคะ
ในหาดใหญ่ก็ช่วงแรกๆก็ตอบรับดีนะ แต่ก็มันต้องดูไปอีกสักพักอะเพราะว่า
อืม
มันยังไม่นิ่งอะ เออต้องรอดูอีกสักพักช่วงแรกๆเขาก็อาจจะเป็นเหมือนกับว่า เอ้ย มาใหม่หรืออาจจะเห่อหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ แต่ต้องลองดูอีกสักพัก
แล้วก็เป้าหมายอะคะจากการทำร้านในครั้งนี้ได้วางไว้ยังไงบ้าง
คาดหวังเหรอ
ค่ะ
แรกๆเลยเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากนะพอทำเพราะว่าเราชอบไง
เราชอบเป็นความชอบส่วนตัว
อ่าใจรักไงก็คือลองดูสักตั้งถึงมันจะแบบ เอ้ยขาดทุนหรือได้กำไรตรงนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมากไงคือแบบเออทำให้ดีที่สุดไปก่อนว่า
อืม
เราตั้งใจที่จะทำอ่ะ
อืม
ก็ลองทำดูว่ามันจะเป็นยังไงผลตอบรับจะเป็นไงก็เราได้ทำเต็มที่แล้วอ่ะเออื
อ ม
ประมาณนั้น ก็ฝากร้านพันธุ์หมาบ้าไว้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ถนนศุภสารรังสรรค์ถ้า อ่า หายากหรือว่าอะไรก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด สาม ศูนย์ แปด หก เก้า หก ค่ะ ติดต่อได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ร้านเปิดให้บริการวันไหนบ้างคะ
อ่า ทุกวันค่ะ
ตั้งแต่เวลา
ตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สองทุ่มค่ะ